Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, this morning, let's go straight to the Word of God in Joshua 1:10 to 11.
ในเช้าวันนี้อยากจะให้เราไปดูในข้อพระคัมภีร์ด้วยกันเลยนะครับจากในโยชูวาบทที่1ข้อ10ถึงข้อ11
Joshua 1:10 to 11.
ในโยชูวาบทที่1ข้อ10ถึงข้อ11
Then Joshua commanded the officers of the people, saying, Pass through the camp and command the people, saying, Prepare provisions for yourselves, for within 3 days you will cross over this Jordan to go in to possess the land which the Lord your God is giving you to possess.
แล้วโยชูวาบัญชาเจ้าหน้าที่ทั้งปวงของประชาชนว่าจงไปในค่ายสั่งประชาชนว่าจงเตรียมเสบียงอาหารไว้เพราะว่าภายใน3วันท่านทั้งหลายจะต้องยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้เพื่อเข้าไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านให้ยึดครอง
So Moses had died.
โมเสสเองก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว
He led the Israelites out of Egypt through the wilderness and finally came to the border of the promised land.
เขาเองก็ได้นำทางชาวอิสราเอลเดินทางออกมาจากอียิปต์แล้วก็เดินทางผ่านถิ่นทุรกันดารและในช่วงเวลานี้ก็มาถึงชายแดนที่จะก้าวข้ามไปสู่ดินแดนแห่งพระ สัญญา
So when he passed away, God gave the leadership over to Joshua.
และเมื่อโมเสสได้เสียชีวิตพระเจ้าก็ได้ส่งมอบการเป็นผู้นำให้กับโยชูวา
And I believe that Joshua had some insecurity. He was not 100% confident.
ผมก็เชื่อนะว่าโยชูวาเองก็คงไม่ได้แบบมั่นใจในการที่จะเป็นผู้นำอะไรสักเท่าไหร่
And that's why you before these words, God spoke to him.
คุณเห็นไหมว่าก่อนข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยพระเจ้าได้พูดกับเขา
He said, Do not be afraid. Be courageous. As I was with Moses, so I will be with you.
พระองค์บอกว่าอย่ากลัวเลยจงกล้าหาญเถิดแล้วเราเองก็จะอยู่กับท่านเหมือนที่เราเองได้อยู่กับโมเสสมา แล้ว
He said, just meditate on my word day and night,
และพระองค์บอกว่าจงใคร่ครวญถ้อยคำของเราทั้งกลางวันและกลางคืน
and you will be successful.
แล้วท่านเองจะประสบผลสำเร็จในทุกอย่างที่ท่านทำ
You remember this,
คุณจำได้ไหม
that Joshua and Caleb were one among the 12 spies.
ว่าโยชูวากับคาเล็บเนี่ยก็ถือว่าเป็นสายลับที่อยู่ในกลุ่มทั้ง12คนนั้น
Who went in to spy out the promised land. You remember that.
จำได้ใช่ไหมครับว่าเขาได้เข้าไปในดินแดนนั้นแล้วก็ไปสอดแนมดูว่าดินแดนนั้นเป็นยัง ไง
So it was only Joshua and Caleb that came back with a report of faith.
แต่เฉพาะโยชูวากับคาเล็บเท่านั้นที่กลับมา พูดถึงคำรายงานด้วยความเชื่อ
The other 10 spies, they were afraid of the giants they saw.
แล้วสายลับ10คนนั้นเนี่ยก็พูดถึงแต่ตัวยักษ์ใหญ่ที่เขาเห็นแล้วดูน่ากลัว
And they said, they're too big. I don't think we can take the land.
เขาบอกโหคนที่นั่นน่ะตัวใหญ่เหมือนยักษ์เลยนะเราคงไปยึดครองดินแดนนั้นไม่ได้แน่เลย
But only Joshua and Caleb said, surely we can take the land as God has promised.
แต่เฉพาะโยชูวาและคาเล็บเท่านั้นที่บอกว่าเราสามารถที่จะยึดครองดินแดนนั้นอย่างที่พระเจ้าสัญญาไว้ได้แน่นอน
And I believe this,
และผมเชื่อ ว่า
that it was a faith of Joshua, faith in God,
ก็เป็นความเชื่อที่โยชูวามีใน พระเจ้า
that caused him to become a leader.
จึงทำให้พระเจ้านั้นยกเขาขึ้นมาเป็นผู้นำ
And so, here Joshua commands the officers of the people,
ตอนนี้เนี่ยโยชูวาเองก็ได้สั่งเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลประชาชน
let's get ready.
ว่าเตรียมตัวให้พร้อมนะ
Prepare provision for yourselves.
คือเตรียมเสบียงอาหารเอาไว้สำหรับตัว เอง
For in 3 days we'll cross over this Jordan and march into the promised land.
เพราะว่าภายใน3วันท่านทั้งหลายจะต้องยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนหนี
Now, you have to remember that the giants <laughs> are still there.
เราต้องไม่ลืมนะว่ายังมียักษ์อยู่ในเมืองนั้นอยู่
The powerful tribes still living and possessing many parts of the promised land.
เพราะว่าเป็นชนเผ่าที่มีพลังมีอำนาจมากแล้วก็อาศัยอยู่ในดินแดนนั้นมานานแล้ว
But Joshua, in faith, decided
แต่ว่าด้วยความเชื่อโยชูวาจึงตัดสินใจ
it's time to take God's people in to possess the land.
ว่าถึงเวลาละที่จะนำผู้คนของพระเจ้าให้เข้าไปและยึดครองในดินแดนนั้น
Brothers and sisters, I want to remind you today
ทุกๆคนครับผมเองอยากจะย้ำกับคุณอีกครั้ง หนึ่ง
that we live in a world where there are a lot of examples of bad leadership.
เรามีชีวิตอยู่ในโลกทุกวันนี้ที่เห็นแบบอย่างของผู้นำที่ไม่ดีเยอะมาก
Many people
ผู้คนมากมาย
don't trust leaders, whether it's in a political field, a business field, or whatever it is.
จึงไม่อยากที่จะวางใจคนที่เป็นผู้นำอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นในด้านของการปกครองในด้านของธุรกิจก็ตาม
We have seen a lot of bad leaders do bad things to people.
เราก็ได้เห็นว่าผู้นำเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ดีกับผู้คนอย่างมากมาย
Leaders who abuse their power.
ซึ่งเป็นผู้นำที่ใช้อำนาจไปในทางที่ผิด
Leaders who look for their own benefit.
ผู้นำที่ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว
And so, we've all experienced the effects of bad leadership somehow in our lives.
เราก็ได้เห็นผลเสียที่เกิดขึ้นจากการเป็นผู้นำที่ไม่ดี
But we have to understand one thing.
แต่อย่างหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจด้วย
Leadership is God's plan.
ว่าการเป็นผู้นำยังไงก็ตามอยู่ในแผนการของ พระเจ้า
We cannot throw away the concept of leadership, whether it's in the body of Christ, in political field, or in the business field.
เราไม่สามารถจะมาทำแบบนี้ได้ว่าเราเห็นแบบอย่างของผู้นำที่ไม่ดีแล้วเราเองก็เลยไม่อยากที่จะส่งเสริมเรื่องของการเป็นผู้นำหรือว่าให้ความนับถือกับผู้นำไม่ว่าจะในโลกของคริสเตียนหรือว่าในโลกทางฝ่ายการเมืองในโลกของการทำธุรกิจใดๆก็ตาม
We need to grow in leadership.
เราเองจำเป็นต้องเติบโตมากขึ้นในภาวะความเป็นผู้นำ
We need to become the leaders God wants us to be.
แล้วเราก็ควรจะให้ความร่วมมือกับพระเจ้าในการเสริมสร้างให้เราเป็นผู้นำอย่างที่พระเจ้าต้องการ
And also learn to support godly leaders.
แล้วเราเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้การสนับสนุนกับผู้นำที่ดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระเจ้า
Everything rises and falls on leadership.
ทุกอย่างจะดีขึ้นหรือว่าล้มลงก็เป็นเพราะว่าผู้นำ
So one thing we should do
และอย่างหนึ่งที่เราควรจะทำ
is pray for leaders.
คือต้องอธิษฐานเผื่อผู้นำอยู่เสมอ
Let's pray that the wrong ones will be removed.
ก็ให้เราอธิษฐานว่าถ้าเขาเป็นผู้นำที่ไม่ดีก็ขอให้เขาเนี่ยหมดอำนาจจากตำแหน่งนั้น
The right leaders will be raised up.
และเพื่อที่จะมีการส่งเสริมผู้นำที่ดีและถูกต้องขึ้น มา
And this is even for the body of Christ, for the work of the gospel.
อันนี้ก็รวมไปถึงเพื่อการทำงานของพระเจ้าและเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐด้วย
Let's pray for good, right leaders with the heart of God to be raised up.
ให้เรานั้นอธิษฐานเผื่อผู้นำที่ดีเผื่อผู้นำที่มีหัวใจของพระเจ้าที่จะได้รับการยกชูและส่งเสริมขึ้น
Because when a leader is a right leader,
เพราะว่าเมื่อผู้นำเป็นผู้นำที่ถูกต้องตามแนวทางของ พระเจ้า
and that leader is full of faith and courage,
และผู้นำนั้นเต็มไปด้วยความเชื่อเต็มไปด้วยความกล้าหาญ
he can lead people into God's destiny for their lives.
เขาก็จะสามารถนำผู้คนของพระเจ้าให้ก้าวเข้าไปสู่จุดหมายปลายทางของพระองค์ ได้
He can lead people into the blessings of God.
เขาสามารถจะนำผู้คนให้ดำเนินชีวิตตามพระพรของพระเจ้าได้
And he can help people be equipped for what God has called them individually to do.
และเขาเองก็สามารถจะให้ความช่วยเหลือในด้านการส่งเสริมการสนับสนุนให้กับผู้คนของพระเจ้าที่จะทำในการทรงเรียกที่พระองค์มีกับพวกเขา
Leadership is so important.
ผู้นำจึงเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมาก
And so even in your own lives,
แม้แต่ในชีวิตของคุณ เอง
make sure that you have good spiritual leaders.
คุณจำเป็นต้องแน่ใจว่าคุณมีผู้นำที่ดีทางฝ่ายวิญญาณ
Follow them.
แล้วก็ดำเนินชีวิตตามเขา
Learn from them.
เรียนรู้จากเขา
Let them correct you when it's needed.
แล้วคุณจำเป็นจะต้องยอมเปิดใจให้กับผู้นำในการที่จะตักเตือนว่ากล่าวคุณถ้าถึงความ จำเป็น
Let them lead you with the wisdom of God.
แล้วก็ให้เขานำคุณด้วยสติปัญญาของพระเจ้า
Support them.
ให้การสนับสนุนกับเขา
Pray for them.
อธิษฐานเผื่อเขา
Encourage them.
คอยหนุนใจเขา
Because when a leader is really doing his job,
เพราะเมื่อผู้นำได้ทำตามหน้าที่ของเขา
We will all benefit from it.
เราจะเห็นว่าเราทุกคนจะได้รับผลประโยชน์ร่วมกันหมดเลย
And the gospel will go forward.
และข่าวประเสริฐของพระเจ้าก็จะมีโอกาสประกาศออกไปอย่างกว้างไกลมาก
So I believe Joshua was such a good leader.
ผมเชื่อว่าโยชูวาเองก็เป็นผู้นำที่ดีคนหนึ่ง
Why?
ทำไม ล่ะ
He was a leader who acted on God's promises.
เพราะเขาเป็นผู้นำที่กล้าทำตามคำสัญญาของพระเจ้า
A good leader is a fearless leader.
ผู้นำที่ดีไม่ควรจะมีความกลัวหรือว่าควรจะมีความกลัวที่แบบน้อย
It does not mean
แต่ไม่ได้หมายความ ว่า
that he doesn't feel fear sometimes.
จะไม่ได้แบบว่ารู้สึกกลัวบ้างไม่ใช่แบบ นั้น
But it means
แต่หมายถึงว่า
his decision is not fear-based.
คือเขาไม่ได้ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความ กลัว
A good leader
ผู้นำที่ดี
always makes decision based on the promise of God.
จะตัดสินใจตามพื้นฐานคำสัญญาของพระเจ้าเสมอ
And this is what Joshua did.
แล้วนี่ก็คือสิ่งที่โยชูวาได้ทำ
I'm sure in the back of his mind, Joshua was sometimes thinking about those giants.
ผมเชื่อว่าบางครั้งเนี่ยโยชูวาก็คงจะคิดถึงยักษ์ใหญ่ที่อาศัยอยู่ในดินแดนนั้นเหมือน กัน
And I'm sure he was concerned for his people also.
เขาก็คงกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประชาชนของเขาหรือเปล่า
But you know that he made the decision to put the promises of God above all his fears.
แต่คุณเห็นไหมว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยเขาให้คำสัญญาของพระเจ้านำหน้าความกลัวเขา
That's a good leader.
อันนี้คือการเป็นผู้นำที่ดี
That he doesn't make decisions based on fear, but based on what God has said.
ที่เขาไม่ได้ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานความกลัวแต่ว่าบนพื้นฐานคำสัญญาของ พระเจ้า
And there are leadership in so many different areas of our lives.
มันก็มีผู้นำอยู่ในหลายๆด้านหลายๆกลุ่มนะครับในชีวิตของเรา
Even in family, as parents, we are leaders over our children.
ในครอบครัวในฐานะของพ่อแม่เราก็ถือว่าเป็นผู้นำชีวิตลูกๆ
We have to lead them by faith in God.
เราก็จะต้องนำเขาด้วยการเป็นแบบอย่างให้เห็นถึงความเชื่อที่เรามีใน พระเจ้า
Don't lead our children by fear.
อย่านำลูกของเราด้วยความกลัวนะ
In front of your kids, don't always talk about what's happening in the world and talk about fear in front of them.
ไม่ใช่ว่าคุยกับลูกทีไรหรือว่าลูกอยู่เราก็คุยแต่เรื่องของสถานการณ์ในโลกหรือว่ากลัวอันนั้นกลัวอันนี้มันเป็นการถ่ายทอดความกลัวลงไปในจิตใจของลูก
Exemplify confidence in the promise of God in front of your children.
แต่ให้พูดถึงคำสัญญาของพระเจ้าให้ยกย่องคำสัญญาของพระเจ้าให้ทำให้ลูกเนี่ยมั่นใจที่จะวางใจในคำสัญญาของพระเจ้าเสมอ
Don't put poverty mindset upon your children.
และอย่าไปสร้างจิตสำนึกแห่งความยากจนให้กับลูกๆเด็ด ขาด
Don't put fear of sickness and disease in your children's mind.
อย่าไปใส่ความกลัวลงในจิตใจของลูกๆเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
Don't put the fear of demons in your children's minds.
หรืออย่าไปใส่ความกลัวลงในจิตใจของลูกๆว่าเรื่องของการกลัวผี กลัววิญญาณอะไรต่าง
No, exemplify faith in front of them.
ๆแต่ให้เรานั้นน่ะพูดถึงความเชื่อยกย่องความเชื่อขึ้นมา
That's the way we lead our children.
อันนั้นเป็นวิธีที่เราควรจะนำลูกของเรา
And it's not just by talking, talking, talking to them.
แต่ไม่ใช่ว่าเรียกว่าเอาลูกมานั่งแล้วก็สั่งสอนลูกพูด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 อย่าง เดียว
But it's by how we live our lives.
แต่เราจะต้องนำเขาด้วยการใช้ชีวิตของเรา
Right? When they see us, how we live our lives,
เพราะเมื่อเขาเห็นว่าพ่อแม่ใช้ชีวิตแบบนี้
by being confident in the promises of God,
ด้วยการที่พ่อแม่เชื่อและมั่นใจในคำสัญญาของพระเจ้าเสมอ
by always speaking in line with the Word of God.
แล้วคำพูดของพ่อแม่ก็จะตรงกันกับคำสัญญาของพระเจ้า
That's good leadership for our children.
อันนั้นก็ถือว่าเรากำลังเป็นผู้นำที่ดีให้กับชีวิตของ ลูก
And you can apply this to church leadership.
คุณก็นำหลักการตรงนี้ไปใช้กับการเป็นผู้นำในคริสตจักรได้
And I believe this, that church leaders must exemplify faith.
ผมเชื่อนะครับว่าผู้นำในคริสตจักรเองหรือในพันธกิจรับใช้ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของความเชื่อ
Faith in God, faith in His Word.
ความเชื่อในพระเจ้า ความเชื่อในถ้อยคำของ พระองค์
The thing is, if we're not influenced by faith,
เพราะว่าถ้าเราไม่ได้รับอิทธิพลด้วยความเชื่อ
we'll be influenced by fear automatically.
เราก็จะไปเปิดรับอิทธิพลที่มาจากความกลัวโดยอัตโนมัตินะ
And as leaders, when fear enters our hearts,
เพราะว่าในฐานะของผู้นำเมื่อความกลัวมันเริ่มเข้ามาทำงานในจิตใจเรา
not only will we be limited,
ไม่ใช่เฉพาะชีวิตของเราเท่านั้นที่จะถูกจำกัด
but we will also limit the lives of people who follow us.
แต่เรากำลังเป็นเหมือนกับอุปสรรคหรือไปกำลังไปจำกัดชีวิตของผู้คนที่เขาเดินตามเราด้วย
Joshua decided to lead by faith.
โยชูวาตัดสินใจว่าเขาจะนำด้วยความเชื่อ
He said, let's get ready.
เขาบอกว่าอ่ะเตรียมตัวให้พร้อมนะ
There are obstacles.
มันมีอุปสรรคแน่นอนล่ะ
There will be challenges.
มันจะต้องมีความน่าท้าทายอยู่ละ
But we are marching in
แต่ยังไงเราก็จะเดินไป
and will possess what God has prepared for us.
แล้วเราก็จะยึดครองในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานกับเรา
In the times that we live in,
ในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ นี้
where the devil is working more and more than ever before,
ซึ่งมารเนี่ยมันทำงานหนักมากเลยนะ หนักมากกว่าที่เคยผ่านมาด้วยซ้ำ
we need bold leaders.
เราจึงจำเป็นต้องมีผู้นำที่กล้าหาญ
We need leaders who believe in God.
เราต้องการผู้นำที่เชื่อมั่นในถ้อยคำของพระเจ้า
We need leaders who know the promises of God.
แล้วเราก็ต้องแบบมีผู้นำที่เชื่อในคำสัญญาของ พระเจ้า
So be that kind of leader.
ดังนั้นอยากจะหนุนใจให้คุณเนี่ยร่วมมือกับพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะช่วยคุณเป็นผู้นำแบบนั้น ได้
In your home,
ในที่ครอบครัวในบ้านของ คุณ
in your church, in the body of Christ.
ในคริสตจักรของคุณในพระกายของพระคริสต์
Because when we live like that,
เพราะเมื่อเรามีชีวิตแบบนี้
all of us
เราทุกคน
will possess what God has prepared for us.
จะได้ร่วมกันยึดครองเอาในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราไง
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this week,
พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับอาทิตย์นี้
for guiding us,
ที่พระองค์คอยนำทาง เรา
putting us in the right place at the right time.
นำเราไปยังที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม
And we thank you
และเราขอบคุณ พระองค์
for your word is working mightily in our lives.
ที่ถ้อยคำของพระองค์กำลังทำงานอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, have a great weekend. We will see you again soon.
ขอให้มีความสุขมากๆในช่วงวันหยุดนี้นะครับ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่